ดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่อง taladnatvintage นะครับ คลิปนี้พามาดูเครื่องซ่อมอีกแล้วครับ ตัวนี้ลูกค้า ยกมาให้ซ่อมนะครับ ก็ เป็นเครื่องที่2นะครับของลูกค้าจากจังหวัดนนทบุรีนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Aiwa นะครับ มันจะแยก pre นะครับนี่แยก pre แยก amp นะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่าแอมมันเสียนะครับ ฟังไป ตอนแรกดังข้างเดียวแล้วก็มันหายเงียบไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแอมรุ่นก็คือ P50 นะครับ แล้วก็ Preamp นะครับ Pre C50 นะครับ แยก pre แยกแอมนะครับ ตัวนี้ ก็มันก็น่าเล่นอยู่นะครับ ตัวนี้มัน เดี๋ยวผมลองวัดขนาดดูก่อนนะครับ น่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะครับ25 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ 25 เซน ส่วนความสูงของ pre นะครับ ก็ ราวๆสัก 7-8 เซนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลย ก็ถือว่าขนาดกระทัดรัดนะครับ ข้างหลังก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ มาดู ก็น่าเล่นเลยนะครับ โอ้24 25 เซนประมาณนั้นนะครับ ความลึกนะครับ ก็จัดว่าน่าเล่นนะครับ ตัวนี้C50 P50 นะครับ เห็นลูกค้าบอกว่าเสียงดีนะครับ เสียงดีก็เลยอยากจะซ่อม ไว้ฟังนะครับ เขาบอกว่าเสียงดีกว่าเน็ตอีกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะ ซ่อมดูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูดูข้างหลังด้วยนะครับ ส่วน pre ก็น่าสนใจดีนะครับเขาทำมาเป็นมินินะครับ และ pre นี่เราสามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้นเขาแจ้งว่าแอมเสียนะครับ แต่ pre เขาไม่ได้บอกว่าเสียหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผม เช็ค pre ให้ด้วยนะครับ ก็ว่ามันใช้ได้ไหมก็จะได้ต่อด้วยกันนะครับ สำหรับกำลังขับนะครับ ตัวนี้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ รุ่นส่วนใหญ่เขาจะตั้งชื่อ มันจะเดาวัตต์ได้นะมีหลายๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อเลยนะครับ อย่าง มาร้านก็เหมือนกันนะครับ อย่าง 2216 2215 อะไรก็ 15 วัตต์ 16 วัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับ 2275 2 ก็ 75 วัตต์ต่อข้าง ตัวนี้เขาตั้งว่า P50 นะครับ P Power Amp 50 ตัวนี้เท่ากับว่า 50 วัตต์ต่อข้างนะครับ เราสามารถเดาได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะตรงด้วยนะครับ ก็น้ำหนักเฉพาะตัวล่างเนี่ย 6 กิโลนะครับ เนี่ย 6 กิโลเฉพาะ power amp เนี่ยนะครับ ผมเน้น power amp นะครับ เพราะว่า power amp เสีย ก็น้ำหนัก 6 กิโลนะครับ หนักก็ถือว่าหนักมากนะครับ ตัวเล็กๆ ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ กำลังขับมันข้างละ 50 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผลิต 1980 นะครับ ตัวนี้ถือว่าวินเทจเลยนะครับ เสียงออกมามันต้องดีแบบวินเทจเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับ ก็ช่องต่อนะครับ AUX มีถึง 2 อันเลยนะครับ นี่มี phono ด้วย แล้วก็มี tuner นะครับ ถือว่าครบครันเลยนะครับ มี ระบบอัดมาป้อนสัญญาณเทปได้นะครับเพราะว่ายุคนั้นก็ต้อง ระบบเทปใช้ไฟบ้านเราปรับได้นะครับไฟ ปรับได้ทั่วโลกเลยนะครับก็ใช้บ้านเราได้สบายเลยแล้วก็ ขั้วเสียบมันนะครับมันสามารถเสียบไอ้ข้างบนได้เลยนะครับแล้วข้างบนนี่ก็เสียบไฟบ้านเลยประมาณนั้นนะครับก็มันสามารถต่อพ่วงกันได้เลยนะครับ ก็ลำโพงมี2ชุดนะครับA นะครับแล้วก็ B นะครับมี2ชุด Input มีอันเดียวนะครับ นี่ amp อันนี้หมายถึง power amp นะครับก็จาก pre มาเข้า amp นะครับ อันนี้ก็ดูมันบอกว่า เป็นDC power amp DC stereo power amp นะครับ มันบอกว่าอย่างนั้นนะครับเป็น DC นะครับเป็น amp DC เนี่ยมันบอกว่าอย่างนั้นนะครับ มาดูสภาพภายในครับที่ท่านเห็นนี่คือเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงไฟนะครับก็ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับหนักมากนะครับ รับรองกำลังขับวัตต์อะไรพวกนี้แน่นตึ๊บเลยนะครับแล้วก็ มี C นะครับนี่ C ตัวเบ้อเร่อเลย C filter อะไรประมาณนี้นะครับ แผงได้นะครับมี2ข้างนะครับก็ อาการนี้มันคงจะช็อตอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมได้ทำการรื้อซ่อมเลยนะครับก็รื้อยากอยู่นะครับ ก็รอมาดูตอนเสร็จงานดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบทำนะครับรีบทำให้ลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้ดูเครื่องสภาพภายในกันนะครับนี่ Aiwa นะครับ Aiwa คงไม่มีใครเคยเห็นนะครับรุ่นนี้ ก็1980นะครับ ผลิตออกมา1980นะครับดู C 50 วัตต์แต่ใช้ C ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ C 15,000 ไมโครนะครับนี่ ดู C ครับ พลังเสียงมันต้อง ไม่มีตกแน่นอนนะครับนี่ 15,000 ไมโครเห็นใช่ไหมครับนี่ C ตัวเบ้อเร่อ2ตัวเลยนะครับ C นี่ถ้าเสียแพงมากนะครับเพราะว่า 15,000 ไมโครนี่ตัวหนึ่งโหหลายร้อยครับ ให้ดูกันนะครับดูสภาพภายในนะครับ ดูคล้ายๆกับ แอมรถยนต์เลยนะครับ เวลารื้อมันจะยากนะครับมันจะรุ่งริ่งเลยเนี่ยแยกออกมาแยกออกมาถอดมาถอดฝาหลังถอดข้างหน้านะครับเวลายกมันก็รุ่งริ่งรุ่งริ่งนะครับ บางทีปิ้นจะแตกมั่งสายจะหลุดมั่งอะไรเงี้ยนะครับมันค่อนข้างที่ทุลักทุเลนะครับซ่อมแอมถ้าเกิดเขา มีเป็นเล็กๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างแล้วก็อีกอย่างหม้อแปลงมันหนักด้วยนะครับ ก็ เข้าถึงวงจรยากนิดหนึ่งนะครับถ้าแอมประเภทนี้นะครับ เวลาซ่อมอาจจะไม่ยากแต่ว่าเวลากว่าจะรื้อกว่าอะไรมาได้นะครับก็ ใช้เวลานะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมซ่อม integrate ไม่ใช่ power amp นะครับของ Aiwa นะครับ P-50 ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อาการเสียเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับแต่ว่าไอตัว pre นะครับ pre ที่มาด้วยนะครับนี่ตัว pre เนี่ยนะครับ pre แยกเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีก็คือเวลาปรับเสียงอะไรมีเสียงโคกคากโคกคากอะไรปุ่มอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะทำการล้างเช็คตรวจ วัดอะไรให้หมดเลยนะครับพวกไอ้เนี่ยเวลาเลื่อนโคกครากโคกครากโคกแครกโคกครากอะไรประมาณนั้นนะครับมัน ทำให้ลำโพงขาดได้นะครับเวลาเลื่อนโครกโครกอะไรประมาณนี้นะครับมันดังแรงๆเลยนะครับเวลาไปเข้าพวกแอมพวกอะไรพวกนี้มันก็ จะค่อนข้างดังแรงนะครับก็เดี๋ยวผมจะรื้อ ตัว pre มาซ่อมด้วยนะครับ หลังจากที่ซ่อมแอมด้านล่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูด้านในกันนะครับดูด้านใน ดูด้านหลังดูด้านในนะครับสำหรับ pre ตัวนี้นะครับ Aiwa สำหรับ pre ตัวนี้คือ C-50 นะครับตัวนี้มันเป็นคู่กันนะครับมันมาด้วยกันตัวนี้นะครับผู้ชมครับมาดูภายในกันนะครับปรากฏว่างานดีเลยนะครับก็เนี่ย pre นะครับ ของ Aiwa นะครับ Aiwa C-50 นะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับงานภายในเขานะครับ เวลากด เนี่ยนะครับมีสวิตช์แบบนี้เลยนะครับนี่กด แท็ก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 นะครับ ครับ ให้ดูกันนะครับว่าสภาพ pre นะครับแล้วก็ของรุ่นนี้นะครับสมัยโบราณ เขาทำกันยังไงนะครับก็จัดว่าดีนะครับจัดว่าดี แต่อย่าหักทีเดียวนะครับพวกนี้หักไม่ได้เลยหักนี่คือต้องต่อให้พอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ยพลาสติกหักนี่คือต้องต่อเพื่อ เวลากดให้มันพอดีกันนะครับให้พอดีเพราะว่า สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสวิตช์ที่ ต่อร่วมกันนะครับมันไม่ได้แยกเป็นตัวตัวฉะนั้นเวลาเสียนี่โอ้มันจะยากนะครับพวกนี้ต้องเสียไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวแยกๆแบบตัวนี้เนี่ยสบายเลยนะครับเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนทีละตัวเนี่ยแบบนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนทีละตัวแต่อันนี้มันเป็นสวิตช์พ่วง กดตัวหนึ่งอีกตัวอีก3ตัวปล่อยนะครับ ฉะนั้นสวิตช์พวกนี้ถ้าเสียนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับยาก แล้วก็มี6ขาด้วยนะครับ ให้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการ ถอดเช็คตรวจล้างอะไรให้มันเรียบร้อยหมดทุกอันนะครับก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ค่อยมารีวิว นะครับทั้งคู่เลยนะครับต่อร่วมกันเลยทั้งแอมทั้งปรีเนี่ยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้เครื่อง แอมนะครับ Aiwa นะครับ Aiwa P-50 ซึ่งเป็น สเตอริโอซึ่งเป็นแอมนะครับแอมแล้วก็ Aiwa C-50 ซึ่งเป็นภาค pre นะครับก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับจากจังหวัดนนทบุรีตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ อาการเสียก็เสียทั้งคู่นะครับ ครับสำหรับอาการเสียนะครับก็ แอมนะครับ แอมนี่ก็คืออาการเสียก็คือมันไม่ออกแล้วเสียงไม่ออกเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ ก็ลูกค้าแจ้งว่าครั้งแรกก็ มัน เหลือดังข้างเดียวตอนหลังก็เงียบไปทั้งสองข้างนะครับก็ ซ่อมเรียบร้อยนะครับภาคขยายนะครับภาคขยายเสียนะครับ ส่วนที่2นะครับส่วนที่2ก็เป็นภาค pre นะครับ ภาค pre นี่อาการเสียของมันคือมี2อย่างนะครับ ก็คือมีเสียงโครกคากนะครับเวลาเราปรับเนี่ยทุกตัวเลยนะครับเนี่ยพวกนี้มันสกปรกมาเลยผมเข้าใจว่าเขาคงไม่ได้ใช้งานนานนะครับตัวนี้นะครับ เพราะเนี่ยนะครับพวกสวิตช์พวกอะไรเนี่ยนะครับล้างหมดเลยนะครับเนี่ยพวก volume พวกอะไรเนี่ยนะครับปุ่มทุกปุ่มเลยนะครับสวิตช์อะไรทุกตัวนะครับ แล้วก็มันมีอาการหนึ่งนะครับอาการนี้มันหนักกว่าอาการที่มันมีเสียงโคกคากนะครับก็ อีกอาการหนึ่งก็คือ มัน เสียง ข้างหนึ่งนะครับข้างซ้ายนะครับเสียงเบสไม่ออกนะครับ คือ เป็นอาการที่มันเสีย ไม่บ่อยนะครับอาการนี้นะครับก็คือเสียงมันดังออกมามันเสียงไม่บี้นะครับเสียงไม่บี้แล้วก็ เสียงไม่เบานะครับ แต่ว่า มันเบสไม่ออกนะครับเบสตูมๆนั่นแหละครับไม่ออกมัน ออกเสียงกลางนะครับเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับก็ ฟังผิวเผินนี่ มันบางทีถ้าเปิดสองข้างเนี่ยมันจะฟังยากนะครับ แต่ถ้าปรับไป ซ้ายหรือขวามันจะชัดทันทีเลยนะครับมันจะฟังออกทันทีเลยซึ่ง ก็ต้องรื้อซ่อมนะครับรื้อซ่อม รุ่นนี้นะครับ ก็โชคดีมันมีวงจรอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นที่เขาเล่นอยู่นะครับไอชุดเนี้ยนะครับเพราะว่ามันมีวงจรให้นะครับก็ หาวงจรมาดูตรวจซ่อมได้อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จัดว่าเสียงดีนะครับเสียงดี ก็มันเป็นตัวแยกนะครับตัวแยกทีนี้พวกเบสพวกอะไรเนี่ยมันก็ จะได้เสียงเบสที่ออกมามากกว่านะครับ ก็เป็นนั้นจบสิ้นเสร็จนะครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันเลยนะครับสำหรับ คู่นี้นะครับ power กับ pre นะครับ ก็บางทีนะครับบางทีถ้ามันมีเป็นชุดๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจชุดไหนเสียก็ต้อง ดูทั้งสองส่วนนะครับแต่ว่าถ้ามั่นใจแล้วนะครับก็สามารถแยกเป็นชุดได้นะครับเพราะบางทีมันก็ไม่ชัดเหมือนกันนะครับว่า เป็นที่ ตัวไหนอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดเขาเอาเฉพาะ power มาอย่างเดียวนะครับตอนที่บอกว่าเสีย power นะครับ ก็ถ้าเอาไปก็ มันก็ยัง ใช้ได้ มันก็ยังเสียอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเสียงออกแต่ว่าไอตัวปรีก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับฉะนั้นดีที่ ยกมาทั้งคู่เลยนะครับมาทดสอบมาตรวจเช็คนะครับก็ปรากฏว่าเสียทั้งคู่เลยนะครับ ก็ต้องซ่อมทั้งสองตัวนะครับเดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ เสียงจะเป็นแนวนี้นะครับสำหรับ Aiwa ชุดนี้นะครับ ก็ เสียงดีอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage ก็ขอจบรีวิวนะครับเครื่องซ่อมนะครับลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ